สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว RO Mobile ทุกท่าน นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ skill นอนนะครับ skill การนอนหรือการแกล้งตายอ่ะเหมือนในแร็กจริงนะครับ skill แกล้งตายนะครับ skill นี้จะช่วยให้เรา เติม HP SP ได้ไวขึ้นนะครับ เวลาใครที่แบบกลัวเปลืองกลัวอะไรสามารถใช้ skill นี้เติมได้นะ ลองดูวิธีทำนะ มาหา NPC ตัวเนี้ยมันอยู่ใน map แรกที่เราเกิดเลยนะครับ อยู่ map แรกที่เราเกิดเลยนะครับ ทำได้ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับทำได้ตั้งแต่เลเวล1เลย ลองมาคุยกับมันเลยครับ มันจะให้เรา คุยไปเรื่อยๆนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินไปเรื่อยๆครับ คุยไปเรื่อยๆครับ แล้วมันจะขึ้นมาให้เราเลือก 2 อันนี้นะครับ ให้เราเลือกอันล่างนะฮะ อันล่าง เสร็จแล้วมันจะชูนิ้วโป้งบอกเราเรื่อยๆนะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราได้ skill มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูจากข้างล่างตรงนี้เห็นไหม ดูจากมุมขวาล่างมันจะมี skill รูปนอนขึ้นมาข้างๆหมัดนะครับ นั่นแหละ นะครับ เวลาใช้เรากดใช้ไปเลย แล้วมันจะนอน นะครับ นอนเรื่อยๆ สามารถลุกขึ้นเดินได้ นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเวลาโหลดของมันอยู่นะ ใช้สำหรับนอนพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีรูปเหมือนคนนอนหลับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ลองมาทำมาเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็ มันใช้ได้จริงๆนะ ใช้เวลาเราแบบเลือดไม่พอเลือดหมดอะไรอย่างเงี้ย มันใช้ได้จริงๆนะครับ แล้วก็มันขึ้นไวมากด้วยนะ ลองดู ใครที่กลัวเปลืองปั๊มเปลืองอะไรลองใช้ดูนะครับ โอเคนะ โอเค